ไอ้ฟ้า มึงคิดเดียวเหรอว่าจะไปทำงานที่กรุงเทพอะ
ทำไงได้วะ บ้านผมอะต้องลำบากขนาดไหนกว่าจะหางานนี้ให้ผมได้
ฉันแม่งเข้าใจความรู้สึกนายเลยว่ะที่บ้านฉันก็หางานให้ฉันแล้วเหมือนกัน ฉันก็ต้องไปทำงานแล้ว
นี่พวกเราสี่คนโตมาด้วยกันต้องมาจากกันนี่น่าใจหายเหมือนกันนะ
บ้านเราสามคนอะไม่เหมือนบ้านนายอะ ถึงเวลาแล้ว ที่เราสามคนอะต้องไปตามหาความฝันกัน
ว่าแต่พี่ตีเถอะ พี่มีความฝันอะไรหรือเปล่า
พี่เหรอต้องมีอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างที่คิดไว้ไหมอะ ว่าแต่ฝ่ามีความฝันอะไรเหรอ
ความฝันของผมเหรอ ผมอยากเปิดโชว์รูมรถที่ใหญ่ที่สุดแล้วขับรถวันละคันขับเบนซ์วันหนึ่งขับบีเอ็มวันหนึ่งแล้วขับปอร์เช่วันหนึ่ง
พอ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 รถเยอะขนาดนี้เอ็งจะขับไว้เหรอ <laughs> เออจริงสิท็อปแล้วนายมีความฝันกับเขาไหมอะ
ผมเหรอผมอยากเปิดร้านอาหารใหญ่ๆอ่ะเพราะว่าตอนเด็กอ่ะลำบากไม่ค่อยมีกิน ถึงเวลานั้นผมเป็นเจ้าของนะผมจะกินอาหารวันละแปดอย่างเลย
โอ้มึงนี่ตลกจริงๆเลย
พอพอพอพี่ขอพูดคำหนึ่งวันนี้เป็นวันสงกรานต์และเป็นวันที่สำคัญที่สุดของพี่น้องเราอ่ะเพราะเราทุกคนอ่ะจะออกไปตามหาความฝันของตัวเอง เพราะมึงจำไว้นะอีกห้าปีผ่านไปไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไปดีแค่ไหนหรือไม่ดีเราจะกลับมาเจอกันตรงนี้และเป็นพี่น้องกันตลอดไป
ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
พี่น้องกันตลอดไป
แค่สั้นๆห้าปี ทำไมถึงเปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้ จากร้านอาหารเล็กๆร้านหนึ่งเปลี่ยนเป็นร้านเลิศหรู
ท็อป
กูโคตรคิดถึงพวกมึงเลยว่ะไอ้ท็อป
ว่าแต่ร้านอาหารที่มึงบอกมึงจะเปิดเป็นไงบ้างวะ
เปิดร้านอาหารอะไรกันดูจากสภาพเสื้อกูสิเหมือนเป็นเจ้าของร้านไหมเออแล้วโชว์รูมรถที่เองจะเปิดอ่ะเป็นไงบ้าง
โชว์รูมรายการความฝันอ่ะก็เป็นแค่ความฝันมันต่างจากชีวิตจริงเจแล้วเองอ่ะเป็นไงบ้าง
ธุรกิจที่บ้านแย่ลงเรื่อยๆเลยว่ะอย่าไปพูดถึงเลย
<laughs> จริงสิทำไมพี่ตียังไม่มา
คงไปได้ดีแล้วมั้งจริงไหม
กูว่างั้นแหละ
ปาร์ตี้แบบเนี้ยจะขาดกูได้ยังไง
พี่ตี
หยุด มึงดูพวกมึงสิสกปรกแค่ไหน
ผมโคตรคิดถึงพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่งตัวสภาพแบบเนี้ยเหรอสกปรกก็สกปรกยังคิดจะมากอดกูอีก
พี่พูดแบบนี้หมายความว่าไง
กูหมายความว่ายังไงกันเหรอ ยังจะมาแสดงอีก
ผมแสดงอะไรพี่
ใช้โทรศัพท์ ไอโฟน สิบสอง ยังจะมาแสดงว่าตัวเองไม่มีจะกินอีก
มือถือเนี่ยพี่ผมถูกรางวัลมา
แถแถไปได้อีก แผลอะไรของพี่ผมถูกรางวัลจริงๆนะ งั้นต่อไปเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าช่วยดูหน่อยว่ามีกล้องวงจรปิดไหม
พี่เห็นด้วยเหรอ
ยังมีมึงอีกจอดรถสักไกลเดินมาไม่เหนื่อยเหรอ
ไกลขนาดนั้นพี่ยังเห็นอีกเหรอ
พวกนายนี่ไม่ได้เจอแค่ห้าปีแสดงเก่งจริงๆเลยนะ
กูว่ามึงอะแสดงเก่งที่สุดแล้วบริษัทบ้านมึงอะกำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมึงนี่มันเนียนจริงๆเลยนะ
ก็ได้ตีเหอะตอนเนี้ยทำอะไรอยู่
กูเหรอ
เฮียคะ อาหารที่สั่งไว้ให้เสิร์ฟเลยไหมคะ
เสิร์ฟเลยรออะไรอยู่แล้ว
ร้านนี่มัน
ของพี่ดี
ของพี่ดี ถ้าพี่ไม่ซื้อร้านนี้ไว้แล้ววันนี้พวกกูจะไปฉลองที่ไหนวะไป วันนี้เป็นวันสงกรานต์และเป็นวันที่สำคัญที่สุดของพี่น้องเรา เพราะเป็นวันที่เราทุกคนอ่ะจะออกไปตามหาความฝันของตัวเองพวกมึงจำไว้นะอีกห้าปีผ่านไปอ่ะไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไปแค่ไหนจะดีหรือไม่ดีเราก็ยังจะกลับมาเจอกันตรงนี้ พวกเราคือพี่น้องกัน
พี่น้องกัน
พี่น้องกัน
พี่น้องกันตลอดไป
ชน
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ